สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับยาอีกแล้วนะคะ แม่บ้านลองทำ Methika channel ค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ยาจะมาแนะนำต้นไม้มงคลนะคะ เมื่อเปิดบ้านรับทรัพย์ด้วยต้นไม้เสริมมงคลรับความเฮงตลอดปี นั่นคือควรจะปลูกต้นอะไรดีนะคะ วันนี้สำหรับมือใหม่ยาบอกเลยว่า ถ้ามีโอกาสปลูกไม้ด่าง แต่ถ้าใครมีไม้ด่างในชนิดที่แบบว่าแพงขึ้นแพงขึ้น อันนั้นแล้วแต่ทุนทรัพย์ของทุกคนนะคะ ส่วนยาในสไตล์แม่บ้านปกติเนี่ยค่ะทำงานไปด้วยนะคะทำงานบ้านไปด้วยนะคะ และที่สำคัญทุนทรัพย์เราไม่ได้เยอะ แต่ยาขอแนะนำนะคะว่าหากมือใหม่อยากปลูก ไม้ด่างยาขอแนะนำเงินไหลมาด่างขาวค่ะทุกคน อันนี้ยาจะปลูกตั้งแต่เขา ตอนกิ่งมาเป็นแค่กิ่งเดียวได้ใบเดียวเลยนะคะทุกคน เสร็จแล้วยาก็เลี้ยงเขานะคะ อันนี้ยาจะเลี้ยงเขาจนเป็นต้นโตขนาดนี้เลยนะคะ ยาต้องการแบบว่าให้เขาขึ้นเลื้อยนะคะทุกคน อันนี้คือเสาที่อยู่ที่จอดรถนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือเสาที่อยู่ในจอดรถนะคะ แล้วยาก็อยากให้เขาขึ้นเลื้อยแบบนี้ค่ะ ยาก็เลย เอาเชือกมาผูกแล้วก็เป็นเสาไม้เลื้อยแบบนี้ค่ะทุกคน จริงๆให้เขาเลื้อยใน เสาบ้านก็ได้ แต่ว่าบางทีให้เขามีร่างในการที่เขาจะฝังตัวลงไปจะดีกว่านะคะ นี่นะคะ ไม้ก็จะด่างสวยประมาณนี้เลยค่ะทุกคน ถามว่าคุณยาจะไม่ยอมเอาลองมา ชำปลูกไหม จริงๆยาชำไว้เยอะแล้วนะคะ ในส่วนของต้นอื่นอย่างต้นนี้นะคะเดี๋ยวยาให้ดู ต้นนี้นะคะก็จะเป็นส่วนที่ยาชำแล้วก็โตมาอีกระดับหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะมี 2-3 ต้น แล้วก็อันนี้ก็ ที่ยาชำอีกนะคะ นี่ค่ะ ก็จะคืออันนี้ชำก็จะโตขึ้นมาอีกหน่อย แล้วก็ตัวชำที่ยาชำไว้ ในอย่างละใบ2ใบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนแล้วแต่ว่ากิ่งนะคะ ยาก็จะตัดในส่วนของตัวนี้ค่ะ ทุกคนนี่ ยาตัดอันนี้นะคะ แล้วยาก็เอาไปชำอันนี้จะเอาในส่วนยอดก็ได้หรือว่าใบหนึ่งนะคะ พอใบหนึ่งเขาก็จะเกิดหน่อขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ มือใหม่สามารถที่จะปลูกได้เลยนะคะ อันนี้ยาให้เจอลมได้แบบปะทะลมได้ 100% เจอแดด 100% เลยนะคะทุกคน เพราะว่าที่จอดรถเนี่ยหน้าบ้านของยาจะอยู่ที่ใต้นะคะทุกคน แล้วทีนี้ลมจะแรงมากๆ แดดจะส่องในช่วงของกลางวันสุดๆเลยค่ะ เขาอยู่รอดนะคะ ให้เขาได้แบบ คือเขาสามารถที่จะปลูกในคอนโดก็ได้นะคะ ในห้องธรรมดาก็ได้ คือปลูกได้หมดเลยนะคะ และถ้าให้อยู่ในธรรมชาติ ความสวยงามเขาก็จะเป็นอีกแบบนึง แต่ว่าคือปลูกได้หมดเลย ดังนั้นยาจะให้เห็นความพิเศษของเขาว่าทำไมยาถึงแนะนำมือใหม่ว่าจำเป็นต้องปลูกไม้ด่างแล้ว เวลาเขาแบบ มีแบบต้นสวยๆขึ้นมาแล้วเรารู้สึกว่าเราภูมิใจ ยาก็เลยอยากเห็นมือใหม่แบบว่าอยากลองปลูกเงี้ยค่ะ แล้วเห็นความสำเร็จของตัวเอง เขาก็จะรู้สึกว่าเขาแบบภูมิใจใช่ไหมคะ ยาก็เลยอยากขอแนะนำ เนี่ยค่ะ เงินไหลมาด่างขาวสวยๆแบบนี้เลยนะคะทุกคน โอเค ดังนั้นมือใหม่นะคะ สามารถที่จะปลูกได้และสวยขึ้นได้อย่างยานะคะ นี่ แล้วทีนี้ถ้าชำแล้วนะคะ เมื่อชำแล้วนะคะทุกคน เขาจะขึ้นออกกิ่งยังไง อยากจะให้ดูอันนี้ อันนี้คือกิ่งที่ขึ้นมาใหม่นะคะ ถ้าสมมติว่ายาชำใช่ไหมคะ สมมติว่ายาตัดข้อ สมมติยาตัดข้อนี้ตัดไป เขาก็จะมีรากอากาศตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ เขาจะมีรากอากาศตรงนี้ ยาก็จะตัด ยาก็จะชำแค่ใบเดียวแบบนี้ค่ะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ ในช่องตรงนี้ค่ะ ตา มันจะมีตายอดอยู่นะคะ เขาก็จะขึ้นหน่อขึ้นมาค่ะทุกคน มันก็เหมือนอันนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เขาจะขึ้นอยู่ระหว่าง เห็นไหมคะ ตรงเนี้ยค่ะ มันจะมี เขาเรียกว่าตรงข้อเขาจะมีตายอดอยู่นะคะ เมื่อเราชำนี้นะคะ เขาก็จะขึ้นยอดแบบนี้ แต่อันนี้นะคะ คือพอยากระตุ้นเขาด้วยการแบบว่าหักให้เขาแบบเปลี่ยนทิศทางมาอีกที่หนึ่ง แล้วตรงนี้ค่ะ เหมือนโดนแบบว่าใบกับก้านตัวนี้ค่ะ เขาแบะออก มันเลยเหมือนไปกระตุ้นเขาให้เขาแบบสร้างยอดใหม่ ยาก็เลยได้ยอดใหม่ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ยอดใหม่นี่นะคะทุกคนยิ่งใบสวยใบใหญ่มากๆเลยนะคะ อันนี้คือเขาก็เป็นธรรมชาติของเขานะคะ ก็จะมีเจอลมเจอแดดบ้างนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็น่าจะโดน แบบว่าไม้จิ้ม <laughs> ก็มีนะคะทุกคนเห็นไหมคะ นี่ ค่ะ ดังนั้นนะคะ มือใหม่ทำไมยาถึงให้ปลูก เงินไหลมาด่างขาว ก็เพราะว่าอยากให้มือใหม่มีกำลังใจในการที่จะปลูกดูแลต้นไม้นะคะ แค่ไม้กระถางแต่ว่าสามารถที่จะประดับและปลูกได้สวยแถมขยายพันธุ์ได้อีกด้วยนะคะทุกคน ยังไงนะคะ มือใหม่ก็อย่าลืมไปลอง หานำมาปลูกกันดูนะคะ ส่วนวัสดุปลูกไม่ยากเลยค่ะ ยาไม่ได้ใช้อะไรเลยนะคะ ยาจะใช้นี่เลยค่ะ เป็นมะพร้าวสับนะคะล้วนๆเลยค่ะทุกคน ยาไม่ผสมดิน ยาไม่ใส่ดินเลยนะคะ อุ๊ย อันนี้ค่ะทุกคน อุ๊ย เป็นไข่ ทุกคนอันนี้เป็นไข่ไอ้นั่นด้วยนะคะ เกิดยอดแล้วค่ะ ต้นแก้วสารพัดนึกค่ะทุกคน อุ๊ย อันนี้เป็นต้นมะนาว สงสัยต้องเอาออกนะคะ <laughs> ต้นมะนาวต้องเอาออกนะคะทุกคน เดี๋ยวมากิน แย่งอาหารนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ยาก็จะใช้ปุ๋ยละลายช้านี่ค่ะ ยาจะให้ดูชัดๆ ว่ายาใช้อะไร ยาก็คือใช้มะพร้าวสับนะคะ อย่างเดียวล้วนๆเลยค่ะทุกคน เสร็จแล้วก็โรยด้วย ออสโมโคสหรือปุ๋ยละลายช้านั่นเองค่ะทุกคน และต้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นยาก็จะใช้กระถางดินแบบนี้นะคะ ก็เป็นเทคนิคที่ยาลองปลูกดูแล้วนะคะทุกคน ถ้า ตอนแรกเนี่ยยาใช้กระถางพลาสติกมันจะได้ระดับหนึ่งค่ะทุกคน แต่ถ้าอยากให้เขาโต ไม้กระถางโต เร็วและสมบูรณ์อยู่นาน แนะนำว่าเป็นกระถางดินเผานะคะทุกคน ก็มือใหม่ก็ลองนำ เงินไหลมานะคะ ด่างขาวมาลองปลูกกันดูค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยนะคะ เป็น ความหมายตามชื่อเลยค่ะ เป็นไม้มงคลที่ต้องนำมาปลูกที่บ้านนะคะ เขาบอกว่า เปิดบ้านรับทรัพย์นะคะ ด้วยต้นไม้มงคลเงินไหลมาด่างขาว เสริมดวงเสริมความสุขตลอดทั้งปี ความเฮงมาตลอดทั้งปีเลยค่ะทุกคนและตลอดไปค่ะ ยังไงมือใหม่ อยากลองหัดปลูกไม้ด่างไม้มงคล อยากขอแนะนำเลยค่ะ ปลูกทิ้งๆขว้างๆก็อยู่ได้ค่ะทุกคน วันนี้สวัสดีค่ะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามยาไว้ เดี๋ยวยาจะมาแนะนำมือใหม่กับพันไม้อะไรดี ก็ มารอรับชมกันนะคะ ยาจะทำและมาบอกเทคนิคกันแบบง่ายๆเลยค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะทุกคน